Drive and Ride Podcast ขับขี่ไปด้วยกัน มาครับวันนี้มาพบกับคำถามที่ถามว่าน้ำยาหล่อเย็นหรือน้ำเปล่าเอายังไงกันดี เรื่องของหม้อน้ำเรื่องของระบบระบายความร้อนเอายังไงกันดี ต้องบอกอย่างนี้นะครับทุกคนทราบกันดีครับว่าหม้อน้ำเนี่ยเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของระบบหล่อเย็นในรถยนต์ครับโดยจะทำงานร่วมกับปั๊มน้ำวาล์วน้ำแล้วก็พัดลม ซึ่งจะระบายความร้อนทั้งหมดโดยจะทำงานตั้งแต่เครื่องเริ่มสตาร์ทขึ้นในระบบการระบายความร้อนเขาก็จะใช้น้ำแบบหมุนเวียนกันไปนะครับซึ่งน้ำทั้งหมดจะไหลผ่านตามท่อต่างๆเข้าไปยังส่วนของเครื่องยนต์ซึ่งการเติมน้ำเปล่าหรือน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยก็เป็นข้อถกเถียงกันรถยนต์ทุกคันที่ออกมาจากโรงงานผู้ผลิตเนี่ยเขาก็จะเติมน้ำยาหล่อเย็นหรือที่เรียกว่า coolant เอาไว้ก็จะมีสีที่แตกต่างกันออกไปจะเป็นสีชมพูบ้างสีเขียวบ้างสีฟ้าบ้างก็แล้วแต่โดยคุณสมบัติของเจ้าน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยเขาก็บอกว่ามันมีจุดเดือดต่ำแล้วก็มีคุณสมบัติในการไม่ทำให้เกิดสนิมเกิดตะกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถามว่าจริงๆแล้วน้ำเปล่าใช้ได้ไหมต้องบอกว่าใช้ได้เพราะว่ามันก็เป็นสสารอย่างหนึ่งนะครับเป็นตัวที่ช่วยระบายความร้อนได้อย่างหนึ่งเป็นของเหลวนะฮะเป็นของเหลวที่ช่วยระบายความร้อนแต่ว่าในช่วงแรกๆที่เติมใหม่ๆเนี่ยคงยังจะไม่มีผลกระทบอะไรมากนักหรอกแต่เราจะไปเห็นผลกันเรื่องของระยะยาวมากกว่าอย่างเช่นการเกิดตะกันในหม้อน้ำอาจจะทำให้เกิดตะกันเกิดการผุกร่อนของหม้อน้ำไปเกิดตะกันเกิดสนิมในตัวของเครื่องยนต์นะครับที่น้ำระบบหล่อเย็นไหลเข้าไปอาจจะทำให้หม้อน้ำอุดตันแล้วก็ต้องบอกว่าอะไหล่ของเครื่องยนต์รถยนต์รุ่นใหม่ๆเนี่ยถูกผลิตด้วยอลูมิเนียมเนี่ยอาจจะทำให้เกิดสนิมได้ง่ายแล้วก็ผุกร่อนเป็นรอยรั่วซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้น้ำยาหล่อเย็นหรือว่าเจ้า coolant เนี่ยได้เปรียบเพราะว่าเขามีส่วนผสมที่ช่วยชะลอการเดือดได้ดีกว่าน้ำเปล่าด้วยคุณสมบัติที่มีจุดเดือดสูงกว่าน้ำเปล่าเกือบ2เท่าเรียกว่าทำให้ร้อนช้ากว่านะครับเดือดช้ากว่าทำให้ช่วงอุณหภูมินั้นกว้างกว่าแล้วก็ช่วยป้องกันการเกิดสนิมการผุกร่อนช่วยหล่อลื่นปั๊มน้ำในการทำงานแล้วก็ช่วยสังเกตในเรื่องของรอยรั่วได้ดีเพราะว่า coolant เนี่ยจะมีการผสมสีอย่างที่ผมบอกเอาไว้ก็จะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นแต่ที่ต้องบอกว่ามองข้ามไม่ได้เลยคือเลือก coolant ที่มีประสิทธิภาพเลือกสินค้าที่มีคุณภาพนะครับในทางกลับกันถ้าเลือกที่จะใช้น้ำเปล่าแล้วก็ต้องหมั่นล้างหม้อน้ำล้างหม้อพักถ่ายทิ้งถ่ายเทอยู่บ่อยๆตรวจเช็คอยู่บ่อยๆก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ ติดตาม Drive and Line Podcast ได้ทุกวันอังคารและวันศุกร์ทุกแอปที่ฟัง podcast YouTube และ Facebook